หากคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีปัญหาใต้ตาลึกโทรมโบคล้ำไม่สดชื่น คุณต้องดูคลิปนี้ให้จบ สวัสดีครับ ผมหมอโกวิท Prince of Filler วันนี้หมอจะมาโชว์เคสหนึ่งครับเข้ามาปรึกษาหมอ มาปรึกษาด้วยว่าหน้าเนี่ยมีริ้วรอยนู่นนี่นั่นนะครับ อยากให้หน้าเรียวลง แต่พอมาปุ๊บหมอประเมินรูปหน้าแล้วริ้วรอยเขาไม่ได้เยอะเลย กรามเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากเลย แต่ปัญหาของเขาคือขมับที่มันตอบ แล้วก็ใต้ตาที่มันดูลึกดูแบบดูโทรมดูไม่สดชื่นนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าเขาเป็นภูมิแพ้และก็นอนดึก เพราะฉะนั้นก็มีปัญหาเรื่องใต้ตาคล้ำแล้วก็ขมับที่ตอบ หมอก็เลยแนะนำว่าฉีดเป็นฟิลเลอร์ดีกว่า น้องเขาก็ตกลงทีนี้หมอก็จะโชว์ให้เห็นเลยว่าผลลัพธ์ของการฉีดฟิลเลอร์ทั้งที่ขมับแล้วก็ใต้ตาเนี่ยข้างซ้ายและข้างขวาที่ฉีดกับไม่ฉีดเนี่ยผลแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวพบกับน้องส้มโอนะครับน้องส้มโอสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาฉีดโบท็อกซ์เนาะ
ใช่ค่ะจะมาฉีดโบท็อกซ์
พอหมอแนะนำว่าฟิลเลอร์ เรารู้สึกเป็นยังไง
ตอนแรกก็ไม่มั่นใจแต่พอหมอแนะนำมาก็อยากลองเปลี่ยนดูดีกว่า
อยากลองเปลี่ยนดูใช่ไหมเพราะว่าพอหมอชี้ให้เห็นปัญหาคือมันมีปัญหาจริงๆเนาะใช่ไหมขมับมันคือมันตอบจริงๆงั้นหมอจะชี้ให้ดูก่อนนะครับว่าใต้ตานะครับใต้ตาข้างขวานะครับเห็นไหมครับข้างขวาแล้วก็ข้างซ้ายเนี่ยแตกต่างกันชัดเจน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้างซ้ายนะครับยังลึกเห็นไหมครับคล้ำโบดูโทรมดูไม่สดชื่นเลยเทียบกับข้างขวาที่ต่างกันลิบลับ แล้วก็การฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาที่ถูกต้องนะครับ ฉีดแล้วยิ้มต้องไม่เป็นก้อนลองยิ้มดูนะครับเห็นไหมครับไม่เป็นก้อนเลยสวยสดชื่นถูกไหมครับดูหน้าข้างเนี้ยเหมือนพี่สาวกับน้องสาวใช่ไหมข้างนี้น้องสาวข้างนี้พี่สาวทีนี้หมอให้ดูด้วยว่าขมับจริงๆขมับเนี่ยมันก็คือเป็นบริเวณที่อยู่รอบดวงตาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นขมับที่ตอบเนี่ยมันก็ทำให้ดวงตาเราดูไม่สดชื่นทำให้คิ้วเราตกคราวนี้พอขมับตรงเนี้ยเราเต็มขึ้นเห็นไหมขมับนี่หมอฉีดสองข้างนะครับนะหน้าน้องก็ดูเด็กขึ้นไปเลยแล้วก็ตาก็ดูสดชื่นเลยโดยเฉพาะข้างนี้สดชื่นกว่าเพราะว่าหมอเก็บทั้งใต้ตาข้างล่างแล้วก็ขมับข้างบนดูขมับนะครับสองข้างเห็นไหมฮะสองข้างขมับนี้ตอบมากเลยหน้าดูแบบดูโทรมตาดูแบบดูไม่สดชื่นใช่ไหมครับดูเหมือนอดหลับอดนอนดูไม่สดชื่นดูเพลียดูล้าดูเหนื่อย
ใช่
แต่ว่าดูนะครับณตอนนี้ขมับเต็มแล้วเห็นไหมครับหางคิ้วที่มันตกอยู่ตอนนี้ยกขึ้นแล้วเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นหน้าน้องดูตอนนี้ดูเด็กขึ้นหมอว่า5 ปีถึง10 ปีได้คือดูเด็กขึ้นเลยจริงไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกหลังจากฉีดฟิลเลอร์ไปเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึก
เจ็บไหม
อาจจะมีเจ็บหน่อยๆอะค่ะใช่ค่ะเจ็บไม่เยอะ
นิดเดียวใช่ไหม แต่ว่าไม่ได้เยอะ จริงๆแล้วการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยเจ็บน้อยกว่าโบท็อกซ์นะครับเพราะโบท็อกซ์มันต้องฉีดหลายๆจุดแต่ฟิลเลอร์เนี่ยมันจำนวนจุดในการฉีดมันน้อยกว่าเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเจ็บเรื่องปวดอะไรเท่าไหร่และด้วยตัวของฟิลเลอร์เองเนี่ยมันจะมียาชาผสมอยู่เพราะด้วยการที่มันมียาชาผสมอยู่นะพอฉีดไปสักแป๊บหนึ่งมันจะเริ่มชาทีนี้มันก็จะไม่เจ็บละอยากจะพูดเชิญชวนอะไรกับแฟนเพจทางบ้านไหมครับ
อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทางบ้านนะคะเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ค่ะฟิลเลอร์กับโบท็อกซ์ตัวนี้คือคุณหมอ แนะนำดีมากเลยค่ะตัวนี้คือฉีดแล้วไม่เจ็บแน่นอนค่ะดูแล้วทำแล้ว หน้าดูเต็มดูเด็กขึ้นด้วยค่ะดูสดชื่นอยากมากันนะคะมากันเยอะๆใช่ค่ะไม่ผิดหวังเลยค่ะ
ไม่ผิดหวังเนาะ โอเค ทำฟิลเลอร์กับหมอโกวิทนะครับมี3สิ่งที่หมอให้ได้แน่นอนสิ่งแรกคือทำเสร็จปุ๊บเปลี่ยนแปลงทันทีนะครับเปลี่ยนแปลงสวยขึ้นในทันทีนั่นคือข้อแรกข้อ2คือปลอดภัยเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานผ่านอย.แล้วก็ผ่านไป 5-10 ปีก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับข้อที่3คือฉีดฟิลเลอร์กับหมอโกวิทได้ราคาที่มันสมเหตุสมผลนะครับอย่าลืมนะครับฉีดฟิลเลอร์ไม่ใช่ฉีดกับใครก็ได้ฉีดฟิลเลอร์ต้องฉีดกับหมอโกวิท Prince of Filler ครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ